สวัสดีครับทุกคนครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีชนนะครับผม สำหรับวิถีชน EP นี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาที่ เขาไม้แก้วนะครับผม เนื่องจากว่า มีคนมาใช้สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขยะนะครับผม มันมีมากขึ้นนะครับผมก็เลยว่าวันนี้จะมาเก็บขยะนะครับผมพร้อมกับถุงขยะ มีหลายใบนะครับ แต่ว่า เท่าที่เห็นก็ขยะก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ามีในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะเกิดจากความ ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับผม มาดูกันว่า เราจะเก็บได้ มากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในระยะทางกี่กิโลนะครับผมอันนี้ก็ใช่แต่ว่าเดี๋ยวขากลับมาเราค่อยเก็บนะครับ เพราะว่า อันนี้มันยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเดินวนลงไป เพราะว่าขากลับยังไงเราก็ต้องผ่านจุดนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยเก็บตรงนี้กลับไปด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเก็บขึ้นไปตอนนี้ก็คือ หนักนะครับ <laughs> เนาะ มา จุดเริ่มต้นจุดนี้นะครับ เราก็จะเริ่มเก็บขยะไปแล้วนะครับ เพราะว่า เราจะเดินไป วู้สักครู่นะครับเหนื่อย เราจะเดินเก็บขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็เดินวนอ้อมเขา ประมาณ2ลูกนะครับ วันนี้คิดว่าตั้งใจไว้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะทำได้แค่ไหนนะครับ ผมไปกัน เราก็จะได้ยินเสียง พวกพี่ๆอุ๊ยได้ลื่น ที่เขามาออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะครับ โอ้ย อุ๊ยลื่น สวัสดีครับ นี่ครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะมี คนมา ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะนะครับผม เป็นพี่ๆวัยทำงานแล้วนะครับ นี่ครับเราเดินขึ้นมาแล้ว เราก็จะเจอขยะนะครับผม นี่ เข้ามาตรงนี้อย่างเยอะเลย อุ๊ย นี่คือขยะที่เราได้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็จะเดินต่อนะครับ เก็บเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เอามาทิ้งแบบนี้นะครับผมให้เก็บลงไปทิ้งข้างล่างนะครับ ติดไม้ติดมือไปเก็บไปทิ้งข้างล่าง น่าจะดีกว่านะครับผม เพราะว่า โอ้โห ดูสิ อยู่บนนี้ มันเป็นพื้นที่ป่านะครับ ซึ่งไม่สมควรเอาขยะมาทิ้งนะครับผม จะด้วยสาเหตุใดๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าเอามาทิ้งตรงนี้เลยนะครับผม เก็บติดมือลงไปทิ้งข้างล่างดีกว่านะครับ นี่ครับผมขวดน้ำนะครับ นี่มาทิ้งเยอะ จะบอกว่าเส้นทางไม่ใช่ง่ายเลยนะครับผมนี่ แต่ว่า ด้วยความตั้งใจนะครับผมความตั้งใจเราก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับ ขวดนี้มีน้ำนะครับ เราต้องเอาน้ำทิ้งก่อน ไม่งั้นมันจะหนักนะครับ สวัสดีครับ อ้าว หมดแรง อ๋อ ผมนึกว่าเป็นลม
ใส่ถุงดำได้เลยเนี่ย
<laughs> ได้ เป้ก็ได้ครับ แบกได้เลย อ๋อพวกพี่มาจากทางไหนกันครับเนี่ย ฝั่งนู้นเหรอกำลังไปฝั่งนี้ โอ้อีกนานนะเนี่ย นี่อีกอันนึงนะครับ นี่ที่เราจะเห็นกันค่อนข้างที่จะเยอะก็จะเป็นถุงประมาณนี้นะครับผมถุงที่ใส่พวกเครื่องดื่มให้พลังงานนะครับผม เมื่อสักครู่นี้นะครับผม กำลังใจก็มีมาเลยแบบยิ้มเลยครับผม ไปเจอชาวต่างชาตินะครับ ขี่จักรยานนะครับ ประมาณกลุ่มหนึ่งน่าจะ 8-9 คนหรือ 10 คนได้นะครับผม เขาเห็นผมถือถุงดำแล้วก็เก็บขยะ เขาแบบยกมือให้แล้วเขาบอกว่า very good นะครับผม very good แล้วก็เขาก็บอกว่า thank you for your cleaning นะครับผม ผมก็แบบ เฮ้ย ขอบคุณที่คุณเห็นนะครับผม ขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจนะครับ แล้วก็ยินดีในสิ่งที่ผมทำนะครับผม Thank you so much for your support me นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อแล้วมีกำลังใจแล้วครับผม ได้มีอีกเฮือกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ขยะ วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือมานะครับ แล้วก็ไม่ได้มีที่คีบขยะมาด้วย ไม่เป็นไร แล้วก็พยายามหยิบที่โอเคที่สุดนะครับ ไม่ต้องใช้ให้แบบเต็มที่ เพราะว่าบางทีมันก็เป็นขยะนะครับผม สิ่งสกปรก โอ้โห ตรงนี้ขยะเยอะมาก นี่นะครับ อุ๊ย นี่นะครับ นี่นะครับ ขยะทั้งนั้นเลยนะครับผม ยังไงก็ต้องมาเก็บอีกนะครับ สำหรับใครที่อาจจะมองเห็นว่าสิ่งที่ผมทำนี่โอเคแล้วนะครับผม อยากมาร่วมด้วยจังเลย ยินดีต้อนรับนะครับผม มาช่วยกันนะครับผม ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ถ้ามองว่ามันคือขยะ มันก็คือขยะนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห มองก่อน เพราะบางทีเราก็ห่วงความปลอดภัยของเราอยู่นะครับ ห่วงความ โอ้ ข้างล่างเป็นต้นสละนะครับ แต่มันเปรี้ยว ไม่ได้มีใครบังคับให้ผมทำนะครับ ไม่ได้มีใครมาสั่งให้ผมทำนะครับผม แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันเกิดจากความรู้สึกของผมเองนะครับผม 5 6 7 กิโล ครับ 5 6 7 กิโลบางทีมันก็เหนื่อยนะครับ มันก็ทิ้ง สวัสดีครับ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  นี่ครับ โอ้ย จุดนี้ขยะก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเป็น พวกเปลือกลูกอมนะครับ เปลือกขนมนะครับผม เป็นเปลือกลูกอม เป็นเปลือกขนม เป็นขวดน้ำนะครับ เป็นเศษอาหารส่วนมาก ก็เป็นจุดที่ คนมาพัก เพื่อที่จะ กินขนมนะครับผม เพื่อเติมพลังงานต่อนะครับผม ก็ งานหนักเลยครับนี่ มุมนู้นนะครับผมตรงนั้นคือจุดที่เราทางเดินขึ้นตอนแรกๆนะครับ ที่ เราเริ่มเก็บขยะนะครับผม สายตาเหลือบมองเห็นขยะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ เดินมาถึง จุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ ระยะเวลาเดินก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม ประมาณ 3 ชั่วโมง 8 กิโลกว่าๆนะครับผมในการเดินครั้งนี้นะครับก็ได้ถือถุงขยะไปด้วยนี่คือขยะที่เราได้ก็ค่อนข้างที่จะถุงใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็จะมีทั้งเศษ พลาสติกนะครับขวดน้ำหลักๆก็จะเป็นขวดน้ำนะครับแล้วก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังที่เป็นขวดแก้วนะครับแล้วก็จะเป็นพวก ขนมต่างๆที่ให้พลังงานนะครับก็คือเป็นเศษขยะจากคนที่มาออกกำลังกายนี่แหละแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตำหนิหรือว่ากล่าวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่าผมเข้าใจว่าบางคนนะครับผมการที่เดินขึ้นไปตัวเปล่าแล้วมีน้ำไปขวดหนึ่งถือขึ้นไปนะครับผมพอดื่มน้ำหมดระยะทางอาจจะประมาณ 3-4 กิโลแล้วมันเหนื่อยนะครับผมเราก็ต้องสลัดบางอย่างออกไปนั้นก็คือขยะก็ต้องทิ้งออกไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับผมเราถือขึ้นไปเราก็ ถือลงมาทิ้งข้างล่างดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ผลักภาระให้เป็นภาระของป่า ไม่ได้เป็นขยะของป่านะครับ ไม่ทำให้แบบสัตว์คิดว่าเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าเป็นอาหารของเขาบางคนเขาก็บางตัวเขาก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องดื่มที่เป็นขวดแก้วนะครับ ขวดใหญ่ ๆ ที่เป็นพวก ยี่ห้อพวกเสือดาวอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยไม่ต้องพาเขาขึ้นไปข้างบนสูงก็ได้นะครับผมเพราะว่าขวดเขาขวดใหญ่นะครับ แล้วเป็นขวดแก้วน้ำหนักเขาจะค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเวลาถือลงมานี่ค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับ ถ้าเกิดอยากจะนำขึ้นไปให้เป็นกระป๋องนะครับ ผมกระป๋องอลูมิเนียมจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าการเก็บลงมาเนี่ยมันจะเบานะครับ ผมน้ำหนักเขาจะเบาแล้วก็การขนย้ายทุกอย่างมันก็จะง่ายนะครับ ผมเนี่ยแหละนี่ก็คือถุงขยะที่เราเก็บลงมาวันนี้นะครับ ผมไม่ได้มีใครบอกให้ผมทำไม่ได้มีใครสั่งให้ผมทำนะครับ ผมแต่ ผมตั้งใจที่จะทำเองนะครับ ตั้งใจที่อยากจะมาเดินเก็บเอง เพราะว่าเราใช้ประโยชน์จากสถานที่แห่งนี้นะครับ เราไม่อยากให้มันมีมลพิษหรือว่ามีขยะมากมายขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยต้อง เดินเก็บนะครับ ผมอันนี้เป็นแค่เส้นทางแรกยังมีอีกหลากหลายเส้นทางนะครับ ก็จะพยายามเก็บให้หมดทุกเส้นทางนะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมที่เห็นผมเก็บขยะแล้ว แสดงอากัปกิริยาเป็นการขอบคุณนะครับ ผมมันก็คือกำลังใจนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอาหน้านะครับ ผมแต่ว่าอยากจะทำให้เห็นว่ามีคนที่รักธรรมชาติที่อยากจะเห็นธรรมชาติอยู่ ไม่อยากจะเห็นขยะมากมายอยู่นะครับ ก็คือตัวผมเองนะครับ ผมแล้วก็สำหรับใครที่เห็นด้วยแล้วก็อยากจะสนับสนุนนะครับ ตัวผมเองนะครับ ผมเพียงแค่ท่านหยิบโทรศัพท์มือถือในมือของท่าน เปิดช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่าตามประสาชาแนลนะครับผมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง และเจียดเวลาอันมีค่าของทุกคนสักนิดหนึ่งนะครับ ผมดูคลิปวิดีโอที่ผมตั้งใจทำออกมา แล้วก็ร่วมพูดคุยได้ด้วยการ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แค่นี้ก็เป็นการ support ผมนะครับ เป็นการสนับสนุนการกระทำสิ่งที่ดีๆของผมแล้วนะครับ แค่นี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับผมเนาะไว้โอกาสหน้าเราจะมาเก็บขยะอีกนะครับ อีก routing อื่นนะครับ ผมอีกเส้นทางอื่นนะครับ ผมเพราะว่า เขา 3-4 ลูกเนี่ยก็จะมีเส้นทางในการเดินทางอยู่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ทั้งสูงทั้งชันเดี๋ยวคราวหน้าพามาผจญภัยใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ bye bye สวัสดีครับ bye bye ครับ เดี๋ยวจะเอาขยะไปทิ้งขยะต่อนะครับ ถ้าเกิดเจอคนที่ขายของเก่าก็จะเอาให้เขาไปขายต่อนะครับ เพราะว่าขยะในนี้สามารถนำไปขายได้มีทั้งขวดแก้วขวดพลาสติกนะครับ